กูไม่ไปกูก็ไม่ไป
ไปเลยไปเลย
ไม่กูก็ไม่ไปอ่ะ
พี่ก็ไม่ไปเว้ย
เออถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ไป
ไปเลยเพื่อน
นั่นเองไม่ไม่ถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ไป
ขึ้นมาพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยมาให้หมดเลย
นั่น
กูอย่างชอบ
นั่นเราเราแล้วกัน
ไม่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 นั่งหน้าให้หมดนั่งหน้าให้หมดไอ้เหี้ยหล่ำไอ้สัตว์ลงรถ
เลยเพื่อนเดี๋ยว
ไม่ลงลงลง
มีประเด็น
ลงลงไอ้เหี้ยนี่ ขึ้นรถ
เธอเขาอยากเห็นเธอเหินตรงไอ้นั่นอะ ที่มันแบบเหินข้ามไปบางนาเลยอะเธอทำเธอทำเป็นไหมเขาไปเห็นในไอ้นี่มา เขาอยากเหินแบบนั้นเธอสอนเขาได้ปะ ช้าง
ได้ได้ได้
เขาอยากเหินแบบนั้นเท่ๆไปลง ติ๊กต็อก อะ มันต้องแรงมากเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เธอเป็นไรเธองอนเขาปะเนี่ย
งอนอะไรไม่ได้งอน
งอน เสียงเธอเปลี่ยนไป เธอ
ว่า
เป็นไร
เป็นไรอะไรไม่ได้เป็น
เป็น เป็นอะไร
เป็นอะไร ไม่ได้เป็น
ไม่ถามแล้ว
เออแค่นั้นแหละ มันมันถูกที่ป่ะเนี่ย ผมว่าจะไม่ลงน้ำแล้วกัน เฮ้ยเฮียลงน้ำปะเนี่ย นี่ไงบางนา เนี่ยก็ว่ายน้ำไปก็ถึงบางนา
ไม่ใช่แบบนี้ท่าหน่อย แต่เธอบอกว่าเธอจะสอนเราไง
ไม่สอนนะ
ไม่เธอเป็นอะไร
ก็เปล่า
อืม
ก็เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวว่างี่เง่าอีก
อ่ะพูดมาดิ
ก็เธอบอกว่าจะไปโดดร่มเธอบอก แล้วเธออยู่ดีๆเธอไม่ไป เธอก็บอกมาเลยว่าจะไปหรือไม่ไปตกลงอะ
ไปก็ได้ปะ
เอาอีก
ไปดีปะ
ไม่เอาคำนี้ไม่ชอบคำว่าก็ได้อะเอาแบบไปหรือไม่ไปคำเดียวเลย
อืมไป
งั้นไม่ไปจบ เลยไม่ต้องเครียด
ไม่ถ้าอยากไปก็ไปเลย
หลำหลำเพื่อนไม่ได้ถามหน่อยเพื่อน
ถามว่าอะไรเพื่อน
เราก็เป็นห่วงเพื่อนวันนี้เป็นไงบ้างเพื่อน
เป็นไรวะ
นะ
เหนือเปลี่ยนเปลี่ยนผมบ่อยนะระวังหัวล้านเอา
อืม มีคนให้เปลี่ยนดิ
อันนี้คืออะไรเปิดเบ่งรับโชค
เปิดรับเปิดต้อนรับต้อนรับไอ้นี่ไงต้อนรับตัวดีๆ
เปิดเพลงรับไม้
ไม่ต้อนรับตัวดีๆเขาเรียก
อ่ะ อืมมันมีปีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ งง watch พี่บอย
จะไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้เลย
เนี่ยไอ้ดอปหนึ่งนาทีอะ
เบื่อเนาะไม่มีอะไรทำเลยเนาะ
เออไปเล่นเกมกูดกูดดักไหม
ดังๆตะโกนดังๆ
อืมไหนตามไป
มาเลยเพื่อนกูไม่ไป
ไม่ได้เป็นไงบ้างเพื่อน
ไอ้เว้ยไม่ยิงกันปะวะ
ไม่
ได้ยินครับ ไอ้ไอ้ดอปมาแล้วไอ้ดอปมา สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟบีบีบีมานี่
ไปเลยเพื่อนกูไม่ได้ไปไปหรอก
เอาดีไปไหนกันอ่ะ
ทำไมหลับไม่ไป
ไปเลยพี่
ทำไมไม่ไป
ทำไมไม่ไปอะดอก
ไม่รู้เขา
เดินขึ้นมา
เอาก็ทำไม่ไปอะดอบไม่ใช่เหรอ
เธอจะไม่ไปใช่ เธอจะไปใช่
ก็ก็ทำให้ไปอะดอบไม่ใช่เหรอ
เธอไม่เธอจะไปใช่ไหมล่ะ
เป็นไรเพื่อนเพื่อนมีอะไรเพื่อนคุยเลย
พี่นายอยู่ไหนอ่ะพี่เอารถ
เอาเลยเพื่อน
เพื่อนเหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่เพื่อนเพชร
มอไซค์จอดไว้เนี่ย
เพื่อนเพชรคุยเลย
กูเอาเลยเพื่อนเอาเลย
เพื่อนเพื่อนเพชรมีอะไรคุยคุยคุยเพื่อนเพชร
เอ้ยเออ บางนาที่เก็บรถหนูอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีอะไรเพื่อนแค่ว่าจะไม่
เพื่อนเพชร
ใช่ใช่
ไป
ไม่คือเพื่อนเพชรไม่อยากจะแบบไม่อยากเออนั่นไม่ไปแค่นั้นเองจอดนี่แหละกูก็ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปเลยไปเลย
กูไม่ไปกูก็ไม่ไปอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ไม่กูก็ไม่ไปอ่ะ
พี่ก็ไม่ไปเว้ย
เออถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ไป
ไปเลยเพื่อน
แค่นั้นเองไม่ไม่ถ้ามึงไม่ไปกูก็ไม่ไป
เอาของเอาของ
กูอยู่นี่แหละ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรพูดตรงๆลำ โกหกทำไมอ่ะ
กูว่าคำนี้พวกมึงก็น่าจะได้ยินจากบอสแล้วนะ พวกมึงคิดเอาแล้วกัน แค่นั้น
เป็นไรเป็นไรพูดลำลำ
เก็บรถดีกว่า
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยเอาเลยเพื่อน
ลามลามลามไม่เอาไม่มีอะไรพูดไม่อะไรพูดไม่อะไรพูดชนกูเลยอ่ะ ชนกูให้ตายเลย
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
กูพูดเล่นกูไปอยู่
ไม่ชนชนชนกูให้ตายเลย
กูจะไปอยู่เนี่ยกูจะไปเนี่ย
ไม่ชนกูให้ตายชนกูชนไม่ชนกูให้ตาย
ชนทำเหี้ยอะไรก็จะไป airdrop เร็วขึ้นมาเธอ
ชนกูให้ตายชนกูให้ตาย
เธอขึ้นมาเร็วไป
ถ้าถ้าพูด
airdrop เธอ เธอ
ว่า
ขึ้นมาเร็ว
ชนกูให้ตายเอากูให้ตายเอากูให้ตายตายตายไปเลยลำ
ขึ้นมา ชนเหี้ยอะไรกูจะไป airdrop
ไม่เธอก็ไปกันเหนือเลยนะครับปากกาเดีย
เออกูพี่หม่องรับรับอารมณ์ให้มึงเอง
เราชนเราชนเลยเราชนเลย
เดี๋ยวขึ้นไปเลยเพื่อนไอ
ชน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 เลยเอาเลยเอาเลยชนเลย
ไปไปไปคำช่วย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 
ไปไปได้กันเออไปไปไป
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูเดินไป
ไม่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 ชนชนชนเลยไม่ไม่ชนเลยชนเลยชนเลยลำ
ไม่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 เก็บเก็บเก็บไปคำช่วยไปคำช่วย เราไปคำช่วยเราเก็บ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 
จริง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 เอาให้ตายตายตายฮะตายหงไปเลยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูเดินไปเดินไปเดินไป
ไม่ไม่เอาให้เป็นปีเป็ด
ตายห่าตายโหย
ไม่เอาให้ตายไปเลยเพื่อนต่อยต่อยแทงก็ได้เพื่อน
ไม่เดี๋ยวกูเดินไป
ไม่เพื่อนเพื่อนแทงก็ได้เพื่อนแทงก็ได้เพื่อนต่อยก็ได้วิ่งไปเลยเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งเดินไปเลยไปอย่างเงี้ยแหละเพื่อน
เออ ไปทำการวิ่งวิ่งถึงอยู่สองสองยี่สิบสองร้อยกว่าวิอะถึงอยู่เพื่อน
ไปเลยเดิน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 กันเพื่อน โชว์โชว์โชว์
เดี๋ยว
จริงอะแทงแทงแทงให้ตายเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย หลับไม่ถึงอ่ะนะ
ลำ
ไปดีโดนด่านะกูบอกไว้ก่อน
ลำลำลำ
ไม่ก็ไปเลยพวกไปเลยสองคนน่ะไปเลยเพื่อน
มันมันไม่ได้ไงมันขัดลำมันไม่ได้อยู่แล้ว
นั่น ไม่ได้มันทิ้งไม่ได้หรอก หลับเอ้ย
จากกูจะพูดเล่นนุ่นงอนจริงแล้วกูลงทรงละ
ก็ไม่พ้นกู
ใคร
ไอ้สัตว์ขึ้นบาร์พวก
นั่น
เฮ้ย
มึงอ่ะไอ้เหี้ยมาให้หมดเลย
เฮ้ย
นั่น
อยู่นะ
กูอย่างชอบ
เออนั่นลำครับกันแล้วกันเราไม่
ไม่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 นั่งหน้าให้หมดนั่งหน้าให้หมดไอ้เหี้ยหล่ำไอ้สัตว์ลงรถ
แต่ไม่ได้นะ เอ้ยนะไอ้หนุ่มนั่งหน้าเดี๋ยวมาโดด
เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวกู
สัตว์
เดี๋ยวมาโดด
นั่งตาก
ไม่ลง
มี
แดดเอง
ลงลง
มีประเด็น
ลงลงไอ้เหี้ยนี่
ฮ่า
ขึ้นรถ
แค่นั้นจบ
เอาเอาแล้วมันขึ้นหลังไหมอ่ะ
ไปเลยพี่ไปเลย ไปเลยพี่ไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ไปเลยพี่ไปเลย
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
กูถามจริงเหรอวะพวกพวกมึงเป็นอะไรกันวะกูถามเลย
ไม่
ฮะ
เออมึงเป็นไรวะหล่ำพูดดิ
ผมว่าจะไม่ไปพี่
ผมรักลำแค่นั้นเองพี่
จริงเหมือนกัน แต่บางทีมันอาจจะหัวมันเป็นเพชรก็ได้บางทีอ่ะไม่ได้ว่าอะไรมันหรอก
ไม่พี่นะจอดเลยพี่เดี๋ยวผมเดินไปพี่
ที่ไหน
ว่า
เฮ้ยเราไอ้เราไอ้เราไอ้
<laughs>
โอเคโอเคโอเค อ้ายเป็นไรเป็นไรเนี่ย
เออเป็นไรอะหล่
งอนตรงนี้ทรงงอน หรือไง
ไม่ได้งอนพี่ผมตอน
ำนั่น
ไม่ได้งอน
แรกผมจะพูดเล่นกับไอ้เหนือ
พูดเล่นว่า
แล้ว
ว่า
พูดเล่นว่าไม่ไป
เออแล้ว
แล้วอีกคนก็งอนนุ่นอ่ะผมเขียวงอนผมเลย
นั่น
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 ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะเพื่อนเฮ้ยมึงเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอประชดไม่ทำอะไรมันดีขึ้นเนี่ยเพื่อน
มึงมึงมึงก็ไม่เบาไอ้เหนือไอ้เวน
<laughs>
อ๋อพ่อพ่อพ่อ
แล้วว่าแต่คนอื่นเขาไอ้ชิบหาย
ไม่ไม่ไม่พ่อมันเป็นคนพูดกับกันนี่ด้วยซ้ำว่าแบบประชดไม่มีอะไรดีมันประชดเอง
เฮ้ย
พูดเล่นแกล้งเล่น
ไม่ไม่แกล้งหรอกความรู้สึกมันแกล้งเล่นกันไม่ได้หรอกล่ะเอ้ย
เอ้ ย
นี่ถามดิประสบการณ์เจียวหวานเยอะแยะ
จริงมันก็จริงอ่ะ
ไอ้มองเหรอ
อืม
ไม่ไม่พ่อ
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้หม่องไม่ธรรมดานะ
แม่พี่เดียของจริงกว่า
เย้
เออมัน
พี่เดียของจริงกว่าเยอะ
มองเคลือบ
เคลือบเคลือบแล้วนะ
มองเคลือบคาราเมลแล้ว
เออเดี๋ยวเคลือบ
เคลือบคาราเมลแล้ว
<laughs> องค์กำลังลงเหรอ
เคลือบ มันกำลังมานะมันกำลังมานะรู้เปล่าไอ้หม่องเออ
<laughs> องค์กำลังลง
ทาน้ำตาลแล้วไอ้มองอ่ะ
หวานจ้อหวานจ้อ
ทาน้ำตาลแล้ว
เฮีย รถใหม่เอี่ยม
รถน้ำเชื่อมมาเปล่า
ซ่อม ไม่อย่างนั้นก็เก็บไว้ก่อน
ดูดูคนที่ไหนครับใครอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับ เอาที่ชอบ
เฮ้ยรถอย่างเท่
เฮ้ยพี่เนสวัสดีครับ
รถรถดับเพลิงเหรอเนี่ย
ใช่ครับพี่พี่เน
เฮ้ย
อ้าว
คุณนวลเนี้ย
สวัสดีครับพี่เนสวัสดีครับพี่สบายดีหรือเปล่า
ห่างเหินนะไม่มีการจุ๊บบ่งจุ๊บเหม่งนะ
มันช่วยเขาอุ้มศพ
เธอเป็นไร
โอ้ยว่าไงแม่เฮ้ยใครแจกยานะ จีเนลเปล่า
อุ้ย
กระเป๋ายืดครับพี่เนสวัสดีครับ
เยอะ
สวัสดีครับ
คนตัดสายเบรกอะคนเนี้ย
ใคร
ตัดทุกวันอ่ะ
ต่อมาไงตัดทุกวันไม่เคย
ให้แม่งด้านไปกัน
ใจรักอะใจรักก็ตัดสาย
จุ๊บเม่งหน่อยครับ จุ๊บเม่งหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่อย่าได้เข้าไปนอนเป็นกองแอร์ดรอปอีกคนนึง
อะไรนะ
จุ๊บเม่งหน่อยฮะ
นี่คือคุณ
มึงก็เอาด้วย
เอาด้วยครับ
ขนมปังใช่ไหม
อี
สวัสดีครับคุณขนมปัง
อย่าบูลลี่เสียงลุงแอจุ๊บ
บอกแล้วมึงคนนึงไงล่ะ
ได้ไหม
พี่เนี่ย
ว่า
จุ๊บหน่อย
อ๋อได้ค่ะ
หกสิบวิ
อ้าวขาอ่อนกันหมดแล้ว
พอใจมึงยัง
จุ๊บมามาด้วยลุงลุงจุ๊บ
มีใครให้กูจุ๊บอีกไหมทีเดียวเลย
จุ๊บเม่งมามา
ไม่แล้วมันแจกยังไง
เหม็นน้ำลาย
ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา